เดินเดินลูก
เอาเดี๋ยวดูนะ ยังยังยัง เอาว่าไงว่าไง เอาระวังกันให้ดีๆระวังกันให้ดีๆเอาหยุดแล้วเร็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 ว เอาออกไปหนึ่งตัวเอาออกไปหนึ่งตัว เอาออกไปหนึ่งตัวเอาออกไปหนึ่งตัวเหลือสองตัวนะใครจะเป็นผู้ที่หนึ่ง ระวังกันให้ดีระวังกันให้ดี เอาจะยัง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 เพลงยังไม่หยุดยังไม่หยุดใจเย็นอามใจเย็นอย่าใจร้อน เฮ้ยเฮ้ย วนไปวนไปวนไปหาจังหวะดีๆหาจังหวะดีระวังระวังเฮ้ยยัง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 โอ้อะไรอยู่เนี่ยเฮ้ย ใจเย็นดิใจเย็นดิเอาเอานั่งเลยนั่ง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  เอาเอาเอา อามออกอามออกเหลือตัวเดียวนะเหลือตัวเดียว เดี๋ยวเอา เตรียมตัวเอาใหม่เอาใหม่ เหลือตัวเดียวใครจะเป็นเจ้าชิงแชมป์ใครจะเป็นเจ้าชิงแชมป์อ้าวระวังระวังระวังอย่าพึ่งอย่าพึ่งยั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 งนะ เอาวนวนวนนะ เอาวนเอาเตรียมตัวกันให้ดีจ้องโต๊ะกันให้ดีอย่าขัดขากันนะห้ามขัดขากันเด็ดขาดห้ามโกงเด็ดขาด อ้าวอ้าวอ้าวเอาไว้นะห้ามขัดขากันนะนะ ห้ามขัดขากันนะตีเข่าได้เอาเลย <laughs> อ้าวเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ววนไปวนไปวนไปหาจังหวะดีๆหาจังหวะดีๆเอาวันนี้จะได้จะได้ โอ้โห ไอคนอยู่หน้าทำไมไม่ทันวะ โอ้โหเอาเรื่องของขวัญได้หนึ่งกล่อง
พี่นัทก็ชนะเหมือนกัน ต่อรอบที่สองเป็นเด็กเล็ก
เดี๋ยวมีเกมต่อไปให้เล่นนะเดี๋ยวมีเกมต่อไปให้เล่น เอาเลือกของได้หนึ่งอย่างเลือกของได้หนึ่งอย่างนะใครเป็นผู้ชนะเลือกของได้หนึ่งอย่างฮะใครที่พลาดรอบนี้รอรอบหน้านะใครที่พลาดรอบนี้รอรอบหน้านะ ใคร ที่พลาดของรางวัลรอบนี้รอรอบหน้านะจ๊ะเอาได้อะไรได้อะไรโชว์หน่อยโชว์หน่อย ได้อะไรได้อะไรจ๊ะ
เฮ้ย
เอาคนที่แข่งเมื่อกี้ทั้งหมดอยู่ไหน
อันนี้กดถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปอันนี้
ถ่ายรูปนี่อ๋อเออใช่เนาะอ๋อ
อันนี้กดหยุดวิดีโอกดหยุดวิดีโอข้าง แต่มึงอย่าไปกดตัวกลางนะ
มึงขัดจังหวะกูกำลัง
เอามีใครบ้างเมื่อกี้นี้ที่เล่นใครบ้างเมื่อกี้ไปรับของรางวัลแล้วใครบ้างที่เล่นเมื่อกี้
ไอ้นัทไอ้อาร์มไงนัทได้แล้วนี่ไง
ใครที่เล่นเมื่อกี้ไปรับของรางวัลปลอบใจหน่อยเร็วใครที่เล่นเมื่อกี้นี้อ้าว วันนี้นะเป็นวันแห่งความสุขนะฮะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะนะครับเรามีความสุขนะฮะ
ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ในวันส่งท้ายปีเก่านี้นะฮะปีใหม่นี้ก็ดีกันทุกคนนะฮะรวยๆกันทุกคนเลย เอากล้องแพนหน่อยแพนหน่อย กล้อง มึงกรุณาหยุดแดกแล้วมึงเดินถ่ายให้กูหน่อยอีเหี้ย แม่งแดกอย่างเดียว
ฮัลโหล ไปไหนอ่ะ
เนอะเออกูถ่ายแล้ว
พูดเลยพูดเลย
ฮะ
พูดเลยพูดเลย
ฮัลโหลฮัลโหล
น่า
น้องนาวลงเปล่า
อยากได้สาวๆสักสองสามคนนะ อยากได้สาวๆสักสองสามคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอไซส์ผู้ใหญ่ก่อนเดี๋ยวเด็กๆเก็บไว้เดี๋ยวเด็กๆเก็บไว้
ขอไซส์โตกว่านี้หน่อยนะรุ่นเอิร์ธรุ่นโมรุ่นอะไรเงี้ยนะ
ขอไซส์โตสี่คน ขอไซส์โตสี่คน
รุ่นโมรุ่นอ้นอะไรพวกนี้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รุ่นนู้นรุ่นแคะ
รุ่นไหน
รุ่นแคะ
เอารุ่น
มาถ่ายรูป
อันนั้นมันไม่โตแล้วอันนั้นมันเรียกแก่
มาถ่ายรูป ถ่ายรูปตรงนี้สิ
ฮะ
เร็วๆ
เอามาเลย
เฮ้ยของมีนะ ให้เลือก
เฮ
ของมูลค่าเกิน500 บาทนะฮะ
้ ไปถ่ายรูป
ให้เลือกก่อนเด็กๆนะเอาโอเคอยู่ได้
ไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูป
เอาพี่เล็กมาแล้วหนึ่งใครจะลงใครจะลงเอาแขะลงมาเล็กฮะอยู่มึงแล้วมา
ถ่ายรูป
เฮ้ยมึงยอมได้ไงวะ
ถ่ายรูป
แขะลงมาเร็ว อ่ะ
เอาลงแล้วนะครับสองแล้วสองแล้วเร็ว
ห้าม กติกาเอ้ยช่างกล้องไปไหนช่างกล้อง ถ่ายแล้วถ่ายเป็นหลักฐานไว้ห้ามเอามือจับมือต้องไพ่หลัง
ฮะ
ไปหลังอย่างเดียวไปหลัง
เฮ้ยมึงใกล้ไปมึงใกล้ไป
เอา
เอา
นั่งอย่างเดียว
อนุ ชปรับลงให้แค่หน่อยแค่ไม่ถึง ปรับลงให้แค่หน่อยแค่ไม่ถึง เอาลงให้แค่หน่อยแค่ไม่ถึง
กินเลย
อ่ะ กล้องมีหลักฐานนะใครโกงไม่ได้โกงไม่ได้เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มือไพ่หลังมือไพ่หลัง
มันไม่ถึง
มันไม่ถึงนะมันไม่ถึง
เฮ้ย
อ่ะ
ดอกเตอร์
เอาล่นเชือกได้ล่นเชือกให้มันหน่อย
เอาทีเดียวเลยนะ
ล่นเชือกให้มันหน่อย สงสารมันเถอะเอ้ยเดี๋ยวนี้จะเพิ่งใจเย็นรอสัญญาณก่อนใจเย็น อ่ะ
ให้ทีมงาน
ช่างภาพช่างภาพมึงแพนภาพด้วยมึงแพนภาพด้วยมึงเก็บภาพให้หมด
ครูไม่ได้กินอะไรมาเลย
ให้ทีมงานจับตามอง
เหมือนมึงจะหิวนะ
ให้ทีมงานจับตามองว่าใครโกง
มึงกดถ่ายรูปด้วยนะ ห้ามจับนะครับทุกคนเอามือไพล่หลังนะฮะ ถึงยังแค่มึงถึงยังมึงนี่ลำบากกว่าคนอื่นเลยนะมึงเนี่ยนะ อ้าวทุกคนเอามือไพล่หลังห้ามจับ ทุกคนดูข้างหลังด้วย
ครูเอาไพ่หลังด้วยเปล่าครู
เออ
เดี๋ยวรอสัญญาณรอสัญญาณ
ยัง
รอสัญญาณนะทุกคนเอามือไพล่หลังนะ พร้อมยังพร้อมยังไอ้แค่มึงนี่ไม่พร้อมสักทีมึงเนี่ย
เอ้ย
โอ้โหเป็นตัวถ่วงจริง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นรอแค่มัน
เดี๋ยวมันจะล้ม
อ้าว อ้าว
เอา
ครูให้ดึง
เอา
ครูให้ดึง
เอา มืออยู่ข้างหลัง
จับมือไว้
เอา
หนึ่ง
สองสามอะไร
สองหนึ่ง
ใครกินหมดเอาก็ช่างภาพถ่ายให้ดูด้วยดูด้วยดูด้วย เฮ้ยเล็กเล็กเล็กมึงมานี่มึงเอากล้องมานี่ถ่ายตรงนี้ถ่ายตรงนี้
เออ
เอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมดนะ
เอาให้หมด
เอาให้หมดนะ
เอาให้หมด
เอาให้หมดนะ
เอาให้หมด
เอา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 ให้หมดนะ
เออ
เอาเอาเอาให้หมดมืออย่านะมืออย่า มืออย่านะเอาเอาให้หมดเอาให้หมด เอาให้หมดเอาให้หมด เร็ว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 โอ้โห
เออ
จะหมดไหม
ก็ถึงว่าคนเสื้อสีชมพูกินไม่ได้
เอาพี่เล็กจะหมดแล้วพี่เล็กจะหมดแล้วพี่เล็กจะหมดแล้ว
อะไรจะหมดแล้ว
น้าอ๋อยังไม่ได้สักคำเลย น้าอ๋อยังไม่ได้สักคำ เฮ้ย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  พี่เล็กจะหมดแล้วพี่เล็กจะหมดแล้ว
เอา
เอาเอา
เคี้ยวหมดก่อนเคี้ยวหมดก่อน
เอา เอาไอ้แก
ทำไม
ไอ้แกมึงได้คำเดียวเลย น้าอ๋อยังไม่ได้เลย เฮ้ยอย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกันเฮ้ยอย่าแกล้งกันด้วย
อย่าแกล้งกัน
เอาเอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอากันเลยกันเลยโอ้ย
ยังเหลืออยู่
ไม่มีฟันนี่หว่า ไม่มีฟันนี่หว่า เอาหมดแล้วจะหมดแล้วพี่เล็กจะหมดแล้ว
เอ้ย
เอ้ยเหลือคำเดียวพี่เล็ก พี่เล็กจะหมดแล้ว เนี่ยเดิน เฮ้ยอย่าแกล้งเอาน้องหอตามมาติดเอาตามมาติดพี่เล็กไม่เอาพี่เล็กไม่เอาพี่เล็กพลาดนะพี่เล็กพลาดนะ เอาอย่าแกล้งยายอย่าแกล้ง เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วเอาหมดแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอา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 น้องหอชนะน้องหอชนะ น้องหอชนะ
คนสองคน
น้องหอชนะ
สองคนสองคน
พี่เลี้ยงไม่หมด
สองคน
น้องหอชนะ
แล้วผมจะไปกินข้าวทำไมอ่ะ
โอ้ยเอาไปรับของรางวัลไปรับของรางวัลอ๋อไปรับของรางวัลก่อน
ไปแล้วของรางวัลครับ
โอ้โห
ลูกของรางวัล
นะครับเฉียดฉิวมากเลยนะครับ
รางวัลไหนครับ
แซงมาติดขนาด
ของสุดยอดครับ
พี่เล็กจะหมดอยู่แล้วเชียวมามัวแต่เล่นนะมัวแต่เล่นจะหมดอยู่แล้วเชียว โอ้โหน้าอ๋อมามืดมากเลยนะครับ
โอ้สองเจ็ดพ่อมาแปดอีกอ่ะ
นี่ครับนี่
ก็บอกว่าให้ตะครุบให้หมดไม่ยอมตะครุบ
มาแล้ว
เอารางวัลปลอบใจเอารางวัลปลอบใจไป
อีกคนหนึ่ง
หัวมาหน้ามา
นะครับสนุกสนานกันนะฮะสนุกสนานกันนะครับวันนี้ โอ้โหได้อะไรได้อะไร
ได้อะไร
ได้อะไรวะ
ไม่รู้
เอากล่องใหญ่เหรอ เอาเปิดดิเปิดเลย
เปิดดู ข้างในมีอะไร
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม เนี่ย
นี่นะครับป้าดู ป้า นั่น อือหือ